รูเบน เนเวสตกเป็นข่าวย้ายไปร่วมทีมหงส์แดงซัมเมอร์นี้ รูเบน เนเวส มิดฟิลด์ของทีมวูล์ฟแฮมป์ตัน ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมไปสโมสรลิเวอร์พูลทีมอันดับ สิบ ในศึกพรีเมียร์ลีกท่ามกลางการแข่งขันกับอีกหลายสโมสร จากรายงานเนเวสแข้งชาวโปรตุเกสวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ แสดงความกระตือรือร้นที่จะอยู่ในอังกฤษต่อไป และเนื่องจากการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์ใกล้เข้ามาแล้ว โดยเขามีเป้าหมายในการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลที่แสดงความสนใจในตัวเขา ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่แข่งร่วมลีก รวมถึงบาร์เซโลนาก็กำลังไล่ล่าคว้าตัวเนเวสเช่นกัน อย่างไรก็ตามในซัมเมอร์นี้สื่อต่างคาดว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปเตรียมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อเสริมตำแหน่งในแดนกลางในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ โดยลิเวอร์พูลต้องการมิดฟิลด์คุณภาพเยี่ยม หนึ่งถึงสอง ราย หากพวกเขาต้องการแก้ปัญหากับผลงานที่ย่ำแย่ของทีมตอนนี้